ข่าวล่าสุดสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 5 นะฮะ เช้าวันที่ 5 เที่ยงและบ่ายแล้วเนี่ยนะผมกำลังตื่น แล้วก็เอาอาหารให้ไก่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นข่าวที่หวังว่าคุณคงติดตามกันมาบ้างนะ ส่วนใครที่มีปัญหาทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ คลิปสาธิตให้ดูกันแล้วกัน ซึ่งมีหลายยี่ห้อมากนะ ข่าวนี้ ก็คืออย่าตกใจทีวีดิจิตอลจอดำจูนใหม่เพียงครั้งเดียวครับ นะฮะ สรุปได้ว่า ท่านที่ใช้กล่องทีวีดิจิตอลนะ ทั้งกล่องนะครับที่เรียกว่า set-top box นะครับที่เป็นแบบกล่องภายนอกนะ และเป็นทีวีนะฮะที่มีระบบ ดิจิตอลนะฮะระบบทีวีดิจิตอลอยู่ภายในนะอยู่ในตัวทีวีเลยนะฮะสังเกตได้ว่าเสียบสายอากาศด้วยใช่ไหมนะครับ มันจะดับนะฮะมันจะดับมันจะมืดแล้วล่ะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ก็กสทช.แจ้ง 5 ตุลาคม ก็คือวันนี้นะปรับขึ้นความถี่ดิจิตอลทีวีในย่านความถี่ 7,000 เมกะเฮิรตซ์ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ใน กรุงเทพและปริมณฑลอยู่นะครับ ส่วนต่างจังหวัดเตรียมตัวทยอยดับกันได้แล้วนะครับ แล้วก็เตรียมจูนกันนะครับ ถ้าดับแล้วนะครับ ส่งผลให้เครือข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินไม่สามารถรับชมได้ต้องจูนช่องทีวีใหม่นะฮะทีวีจูนไม่ยากครับ และพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะและพื้นที่ใกล้เคียงด้วย ส่งผลให้ โทรทัศน์นะฮะเครือข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลเนี่ย หรือว่ามัก5นะครับ ทีวี5นะฮะ มัก5ทีวี5ก็จะมีเนชั่นนะครับหายนะฮะ GMM 25 แล้วก็โมโน 29 คือช่องหนังเนี่ยนะ อมรินทร์ก็ไปด้วยฮะหายครับ PPTV แล้วก็ช่องการศึกษานะครับ จะไม่สามารถรับชมได้หลัง6โมง หลัง6โมงเช้าวันนี้เลยเหรอ อ้าวผมนึกว่า6โมงเย็น6โมงเช้าวันนี้งั้นแสดงว่าหลายท่านคงอาจจะดับไปแล้วนะแต่อาจจะทำงานอยู่ก่อนก็ได้นะ ตอนเช้าคงไม่มีใครดูทีวีแต่ว่าตอนนี้ทำงานกลับบ้านไปปุ๊บนะครับ อาจจะดูไม่ได้นะฮะก็ แจ้งข่าวกันมาก็ จูนซะนะปรับจูนซะนะครับ ก็แชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนจะงงว่าทำไมดูไม่ได้ก็ดู ข่าวจากผมก็จะรู้ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ และใครทำไม่ได้จริงๆหรือไม่เข้าใจนะฮะเม้นมาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับสาธิตให้ดูก็แล้วกัน หรือ YouTube ไปก่อนน่าจะมีคนสอนวิธีจูนไหมนะครับ ดังนั้นอย่าตกใจนะครับหากเปิดทีวีแล้วสัญญาณบางช่องทีวีดิจิตอลแล้วไม่พบ ทางกสทช.ได้แนะนำให้จูนนะครับ หลัง6 โมงเช้าวันนี้สำหรับ วิธีจูนนะครับก็คือ 1 กดปุ่มที่เมนูนะ ของรีโมทนะฮะกดปุ่ม ที่เมนูนะครับแล้วก็เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายนะหรือเลื่อนขวาไปเรื่อยๆเพื่อจะไปหา หน้าจอส่วนที่เป็นน่าจะเป็นการตั้งค่านะอะไรสักอย่างนี่แหละนะตั้งค่าอะไรอย่างนี้แหละแต่ตรงนี้เขาบอกว่าเลือกค้นหาแบบอัตโนมัตินะมันไม่แน่ใจว่ามันจะมีไหมไง บางทีมันไม่มีมันจะต้องเจอของหมวดตั้งค่ากันก่อนนะครับ เกี่ยวกับตั้งค่าการติดตั้งอะนะ แต่ในนี้บอกลำดับที่2ครับค้นหาแบบอัตโนมัตินะครับ3ไปที่ตั้งค่าหรือติดตั้งจริงๆต้อง ไอ้ลำดับที่3นี่ต้องเป็นข้อ2ดิ นะครับตั้งค่าหรือติดตั้งเสร็จแล้วถึงจะต้องมาเลือกค้นหาอัตโนมัตินะครับแล้วก็ข้อ4กดตกลงนะครับเพื่อให้ค้นหาไปเลยนะครับ ลองทำดูก่อน1ครั้งนะครับถ้าภาพมาก็จบถ้าภาพไม่มาก็เดี๋ยวแก้ไขกันต่อไป เพราะบางทีมันถามนั่นถามนี่นะรหัสคือ04ตัวนะ ถ้าใครถามรหัสนะครับถามรหัส04ตัว เพื่อจะเข้าไปปรับเปลี่ยนแก้ไข ในส่วนการตั้งค่านั้นนะครับสำหรับทีวีแบบบอกรับสมาชิกหรือเรียกว่าไอเคเบิลทีวีนะหรือกล่องดาวเทียมนะครับยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับคือใช้ได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือข่าวสาร จากกสทช.แบบภาคพื้นดินเท่านั้นนะที่ประกาศแจ้งนะครับ โอเค ข่าวสารจาก ฐานเศรษฐกิจเขียนเจมคอมอ่านขอบคุณครับ